สวัสดีครับผมต้อมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงหุ้น SIRI กับข่าวที่น่าสนใจและราคาที่ ceiling เมื่อวานนี้ จะเป็นยังไงนั้นนะครับเราไปชมกันในคลิปเลยครับ
กราบสวัสดีค่ะ อยากฟัง spoil หนังภาษาอีสานม่วนๆเชิญช่องนี้ได้เลยค่ะ ช่องเถียงนาน้อย Studio ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้แน่เด้อจ้า
สวัสดีเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้คลิปนี้นะครับก็จะพาเพื่อนๆมาดูในส่วนของหุ้น SIRI นะครับซึ่งผมเองเคยมาพูดถึงงบผลประกอบการไปแล้วแต่ว่าอันนั้นก็ยังไม่ได้เจาะเข้าไปในรายละเอียดนะครับ วันนี้เมื่อวานนี้นะครับเราก็จะเห็นว่าราคาของหุ้น SIRI เนี่ยมีการขึ้นไปจนชนราคา ceiling นะครับก็คือตรงบริเวณ1บาท35 สตางค์ต่อหุ้นนะครับแล้วก็ราคาของหุ้น SIRI เนี่ยก็ปิดตรงราคา ceiling พอดีนะครับก็คือตรงบริเวณ1บาท35 สตางค์ต่อหุ้นด้วย volume การซื้อขาย 4,400 กว่าล้านหุ้นนะครับแล้วก็มูลค่าการซื้อขายวันนั้นก็ประมาณ 5,500 ล้านกว่าบาทนะครับซึ่งก็เรียกได้ว่า volume การซื้อขายก็เยอะกว่าปกตินั่นเองนะครับแบบเยอะมากๆเลยนะถ้าเราเลื่อนลงมาดูข้างล่างนะครับเราก็จะเห็นว่า volume ซื้อขายโดยปกติเนี่ยจะอยู่ประมาณ40 กว่าล้านหุ้นขึ้นไปถึงประมาณ 200-300 ล้านหุ้นนะครับคือเยอะสุดเนี่ยจะอยู่ประมาณ 400 ล้านหุ้น อันนี้ก็ถือว่ามี volume ซื้อขายที่เยอะกว่าหลายเท่ามากๆเลย ทีนี้นะครับวันนี้ก็เลยมีพี่ที่ใจดีท่านหนึ่งก็แอบมากระซิบให้ดูนะครับว่าหุ้น SIRI เนี่ยมันปรับตัวขึ้นมาเยอะแล้วนะแล้วก็มี guideline ให้ด้วยนะครับว่ามีข่าวอะไรที่เกิดขึ้น วันนี้นะครับผมก็เลยมีโอกาสได้ไปดูข่าวของหุ้น SIRI ทำไมถึงราคาถึง ceiling ได้ขนาดนี้ก็ไปเจอข่าวอันนึงนะครับเป็นข่าวที่น่าสนใจที่พี่ท่านนี้ก็ได้เล่าให้ฟังก่อนหน้าแล้วนะครับ ตามข่าวก็ระบุนะว่าบริษัทแสนสิริจำกัดมหาชนนะครับหรือหุ้น SIRI เนี่ยมีการเข้าไปลงทุนในบริษัท X-Spring Capital จำกัดมหาชนหรือหุ้น XPG นะครับโดยเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่อันดับหนึ่งซึ่งถือในสัดส่วน 15% ด้วยเงินลงทุนกว่า 2,000 ล้านบาท และบริษัทยังมีสิทธิ์ในการจองซื้อหุ้นเพิ่มทุนของหุ้น XPG นะครับที่เสนอขายให้กับผู้ถือหุ้นรายเดิมในสัดส่วน 1 หุ้นเดิมก็จะได้ซื้อเพิ่มขึ้นมาอีก 2 หุ้นใหม่นะครับ ซึ่งก็จะซื้อในราคาเพิ่มทุนหุ้นละ 50 สตางค์นั่นเองนะครับโดยเงินทุนที่เอาไปซื้อหุ้น XPG นะครับของหุ้น SIRI เนี่ยก็เป็นเงินสดของตัวบริษัทเองด้วยดังนั้นนะครับเงินลงทุนนี้ก็ไม่ได้มีการเพิ่มทุนหรือว่าไม่ได้มีการไปกู้ยืมจากสถาบันการเงินแต่อย่างใด อันนี้ก็คือใช้เป็นเงินสดของตัวบริษัทนั่นเองนะ สำหรับความน่าสนใจของหุ้น XPG นะครับหรือว่าบริษัท Xpring Capital จำกัดมหาชนทำไมถึงมีอิทธิพลนะครับที่ทำให้ราคาของหุ้น SIRI เนี่ยขึ้นไปชน ceiling แล้วก็ปิดที่ ceiling ได้นะครับ เราต้องมาดูในส่วนของธุรกิจของหุ้น XPG เนี่ยก็ทำเกี่ยวกับการเงินแล้วก็หลักทรัพย์ อันนี้คือธุรกิจหลักของเขาเลยนะครับ ซึ่งเป็นผู้ให้บริการทางการเงินครบวงจรที่เชื่อมโลกการเงินปัจจุบัน และโลกบริการทางการเงินดิจิทัลนะครับ หรือว่า Digital Financial Service ที่มีใบอนุญาตการดำเนินธุรกิจ Digital Financial Service ในด้านบริการซื้อขายโทเค็นดิจิทัลเต็มรูปแบบ ผ่านบริษัท SE Digital นะครับในฐานะ ICO Portal ที่เสนอขายโทเค็นดิจิทัลให้แก่นักลงทุน ที่ได้รับความเห็นชอบจากคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ หรือว่ากลต.แล้ว ดังนั้นนะครับก็จะทำให้หุ้น XPG เนี่ยสามารถเดินหน้าออกโทเค็นดิจิทัลที่มีสินทรัพย์เป็นหลักค้ำประกันในอนาคตอันใกล้นี้สำหรับหุ้น XPG นะครับก่อนหน้านั้นเนี่ยเขาเคยมีการเปลี่ยนชื่อหุ้นมาก่อนนะ ชื่อเดิมเนี่ยชื่อว่า Cimigo นะครับถ้าอ่านไม่ผิดก็จะประมาณนี้สำหรับธุรกิจของหุ้น XPG นะครับตามที่ผมได้เข้าไปอ่านเนี่ยเขาบอกว่าธุรกิจเนี่ยดำเนินธุรกิจการลงทุนในธุรกิจอื่นๆที่มีศักยภาพ อันนี้คือที่เขาเขียนไว้ในเว็บไซต์ set.or.th นะครับทีนี้นะครับถ้าเราลงไปดูในส่วนของงบผลประกอบการของหุ้น XPG ตั้งแต่ปี 2560 ยาวไปจนถึงปี 2563 เราก็จะพบว่างบผลประกอบการของหุ้นนะครับก็จะสลับขาดทุนแล้วก็มีกำไรบ้างนะครับซึ่งกำไรก็ไม่ได้เยอะมากนะครับก็ประมาณหลัก10กว่าล้านถึง100ล้านเท่านั้นเองนะอย่างในปี 63 นะครับตัวบริษัทก็ขาดทุนอยู่ที่ 16.62 ล้านบาทคิดเป็นขาดทุนต่อหุ้นก็คือ1สตางค์ต่อหุ้น ในปี 62 เนี่ยมีกำไรนะครับซึ่งก็มีกำไรสุทธิอยู่ที่ 81.33 ล้านบาท คิดเป็นกำไรต่อหุ้นก็คือ5สตางค์ต่อหุ้นนะครับ ปี 61 เนี่ยขาดทุนเยอะนะขาดทุนอยู่ที่ 195.84 ล้านบาทคิดเป็นขาดทุนต่อหุ้นก็15สตางค์ต่อหุ้นนะครับซึ่งถ้าเราดูจากงบผลประกอบการข้างต้นนี้ของหุ้น XPG ก็ค่อนข้างไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะเพราะว่ามีกำไรบ้างแล้วก็ขาดทุนเยอะด้วยอะไรอย่างนี้นะครับก็เลยถือว่าเป็นงบผลประกอบการที่ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับสำหรับผมแต่ว่าถ้าเราดูในเรื่องของข่าวที่เกิดขึ้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างน่าสนใจนะเพราะว่าช่วงนี้เทรนด์ของคริปโตเคอเรนซีเนี่ยก็ค่อนข้างบูมด้วยนะครับซึ่งแน่นอนว่ามันก็มีผลในเรื่องของตัวธุรกิจของเขาด้วยนั่นเองทีนี้นะครับผมมีโอกาสได้เข้าไปดูงบผลประกอบการในไตรมาส 1 ปี 64 ของหุ้น XPG นะครับซึ่งตอนแรกเนี่ยนึกว่ายังไม่ออกนะก็เลยเข้าไปดูในข่าวก็พบว่ามีงบผลประกอบการออกมาแล้วก็พบว่าตัวบริษัทนะครับก็มีกำไรสุทธิอยู่ที่ 50.40 ล้านบาท คิดเป็นกำไรต่อหุ้นก็คือ 3 สตางค์ต่อหุ้นนะครับ ตัวบริษัทเนี่ยมีกำไรขึ้นมาก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีอีกอันนึง ถือว่าเป็นข่าวอีกอันนึงนะครับ เข้าใจว่าหุ้น XPG เนี่ยเมื่อวานนี้นะครับ ราคาก็ชน ceiling เช่นกันนะครับ พอๆกับหุ้น SIRI เลย ถ้าตามจากข่าวที่ผมอ่านเนี่ยก็ประมาณว่าหุ้น XPG ก็จะเป็นนายหน้าในการซื้อขายโทเค็นนะครับ หรือว่าซื้อขายเหรียญคริปโตเคอเรนซีต่างๆ คล้ายๆกับ Bitkub นะครับ ประมาณนั้นเป็นนายหน้าในการซื้อขายก็จะกินส่วนต่างตรงนั้น แล้วก็เหมือนเขามีแผนงานที่ว่าจะมีการสร้างเหรียญของเขาเองนะครับ ซึ่งอันนี้อาจจะเป็นการสร้างในอนาคต หลังจากที่เขามีสินทรัพย์ที่มากเพียงพอที่จะมีการค้ำประกันในส่วนของตัวเหรียญแล้วอะไรประมาณนี้ ซึ่งอันนั้นถือว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเขาสามารถสร้างเหรียญขึ้นมาได้เนี่ยแน่นอนว่าถ้าเกิดว่าตอนนั้นเนี่ย เทรนด์ของคริปโตเคอเรนซียังคงบูมอยู่นะครับ มันก็ค่อนข้างที่จะมีมูลค่าเหมือนกันนะ ถ้าเกิดว่าเขาสามารถสร้างขึ้นมาได้ แล้วก็เป็นเหรียญที่หลายๆคนก็นิยมด้วยเงี้ย มันก็จะเป็นอะไรที่ค่อนข้างน่าสนใจแล้วก็น่าลุ้นนะครับสำหรับนักลงทุนเนาะในอนาคตนะครับ ซึ่งอันนี้ก็ต้องไปดูกันในอนาคตกันอีกทีนึงนะครับสำหรับหุ้น XPG นะ แต่ว่าวันนี้ผมจะมาดูในส่วนของหุ้น SIRI นะครับ ที่เขามีการไปลงทุนในหุ้น XPG นะครับ อย่างหุ้น SIRI เนี่ยผมเคยพูดถึงงบผลประกอบการของเขาไปแล้วนะครับ ซึ่งงบผลประกอบการในไตรมาส 1 ปี 64 นะก็ออกมาอยู่ที่ 384.05 ล้านบาท คิดเป็นกำไรต่อหุ้นก็คือ 2 สตางค์ต่อหุ้นนะครับ เมื่อเราดูในส่วนของกำไรสุทธิเนาะ Q on Q นะครับเขาหายไป 34.70% แต่ว่า year on year นะครับกำไรสุทธิเนี่ยบวกขึ้นมาถึง 520.53% ซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ถามว่าดีไหมมันก็ค่อนข้างดีนะครับกำไรเพิ่มขึ้นมา แต่ว่ามันเป็นการเพิ่มแบบ year on year มันไม่ได้เพิ่มแบบไตรมาสต่อไตรมาสนะครับหรือว่า Q on Q ซึ่งจากข่าวนี้นะครับถ้าถือว่าเป็นข่าวดีไหมก็ถือว่าเป็นข่าวดีแต่ว่าการที่ตัวบริษัทจะสามารถรับรู้ถึงรายได้แล้วก็กำไรเนี่ย เข้าใจว่าน่าจะเป็นประมาณปีหน้าเลยนะครับเพราะว่าตามที่ผมเข้าไปอ่านดูในข่าวเนี่ยรู้สึกว่าเขาจะมีการดำเนินธุรกิจประมาณนี้น่าจะช่วงประมาณสักไตรมาส 3 ไตรมาส 4 ของปีนี้ซึ่งกว่าที่จะมีการดำเนินกิจการกว่าที่จะรับรู้รายได้อะไรประมาณนี้ก็น่าจะประมาณสักไตรมาส 2 ไตรมาส 3 ของปีหน้านะครับซึ่งก็ไม่รู้ว่า ตัวบริษัทจะมีกำไรหรือเปล่าจากการลงทุนอะไรประมาณนี้ด้วยนะครับซึ่งอันนี้ก็ต้องมาดูกันอีกทีดังนั้นใครที่เข้าไปซื้อหุ้นตอนนี้นะครับหุ้น SIRI ตอนนี้ก็ ก็ต้องเข้าใจครับตอนนี้มันเป็นช่วงของการเก็งกำไรไม่ว่าจะเป็นหุ้น SIRI หรือว่าหุ้น XPG ก็ตามนะครับช่วงนี้เป็นช่วงของการเก็งกำไรการที่เราเข้าไปตอนนี้ไม่รู้ว่าราคามันอาจจะขึ้นไปค่อนข้างสูงแล้วหรือเปล่าเมื่อเทียบกับในอนาคตอะไรประมาณนี้ก็เอามาเล่าให้ฟังประมาณนี้ก่อนแต่คิดว่าช่วงนี้นะครับก็น่าจะมีแรงเก็งกำไรเข้ามาบ้างแหละไม่ว่าจะเป็นทั้ง2หุ้นนี้นะครับก็ไม่รู้ว่าวันนี้จะ selling อีกหรือเปล่าหรือว่าราคาจะมีการย่อหรือเปล่านะครับก็ต้องดูกันอีกทีวันนี้ ทั้ง2หุ้นเลยนะครับแต่ว่าผมให้ความสำคัญที่หุ้น SIRI ละกันนะครับเพราะว่าหุ้น SIRI เนี่ยเขามีในส่วนของธุรกิจที่ทำเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ที่น่าสนใจอยู่แล้วแล้วก็เป็นธุรกิจที่ทำรายได้แล้วก็กำไรให้ตัวบริษัทที่ ค่อนข้าง มั่นคงแล้วกันนะสำหรับผมแต่ว่าอย่างที่บอกครับหุ้นในกลุ่มอสังหาริมทรัพย์มันก็จะมีทั้งในช่วงที่เศรษฐกิจดีกับเศรษฐกิจไม่ดีนะครับมันก็จะมีผลต่อรายได้ของตัวบริษัทด้วยแต่อย่างไรก็ดีนะครับสำหรับหุ้น SIRI แล้วก็ถือว่าให้ปันผลในปริมาณที่น่าสนใจถึงแม้ว่าเราถือในราคาประมาณนี้นะครับแล้วเราติดดอยเนี่ยก็ยังมีรางวัลปลอบใจอย่างปันผลนะครับซึ่งก็ถ้าใครถือยาวก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับสำหรับหุ้นแสนสิรินะเพียงแต่ว่าราคาตอนนี้ก็ค่อนข้างสูงไปนิดนึงนะครับในช่วงนี้ก็ลองไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมแล้วกันนะสำหรับใครที่สนใจหุ้นแสนสิรินะครับ สำหรับมุมมองในกราฟเทคนิคของหุ้น SIRI นะครับเราก็จะพบว่าแนวโน้มราคาในกราฟรายวันก็เป็นแนวโน้มของการเป็นขาขึ้นนะครับซึ่งเมื่อวานนี้ก็เป็นแท่งสีเขียวยาวเลยนะเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยราคาขึ้นไปปิดตรง ceiling พอดีนะครับซึ่งถ้าเรามาดูในส่วนของกราฟรายสัปดาห์เราก็จะเห็นว่าตอนนี้แท่งราคาก็ขึ้นมาชนตรงเส้น MA 200 พอดี ก็ไม่รู้ว่าราคาจะสามารถทะลุขึ้นไปได้หรือเปล่านะครับก็ต้องมาลุ้นกันวันนี้นะครับซึ่งถ้าเกิดว่าราคาสามารถทะลุตรงเส้น MA 200 ในกราฟรายสัปดาห์ได้เนี่ย ราคาจะไปชนตรงแนวต้านบริเวณประมาณสัก1.54 บาท นะครับก็น่าจะเป็นแนวต้านต่อไปนะประมาณ1.50 บาทถึง1.54 บาท นะครับ ก็ต้องมาดูว่าจะไปได้หรือเปล่า ซึ่งถ้าเราดูจาก เส้น RSI นะครับในกราฟรายสัปดาห์เนี่ยก็ทะลุตรงโซน overbought ขึ้นไปแล้วนะครับอันนี้ถือว่าเป็นความเสี่ยง ในขณะที่กราฟรายวันก็เช่นกันนะครับดังนั้นใครที่อยากจะเข้ามาเก็งกำไรก็ต้องพิจารณาตรงนี้ด้วยนะส่วนใครที่อยากจะเข้ามาลงทุนก็เช่นกันนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้นะสำหรับหุ้น SIRI นะครับ โอเคครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่มีคำถามหรือว่ามีข้อแนะนำอะไรเพิ่มเติมนะครับก็สามารถทิ้งเป็นคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนี้ได้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็สามารถกดแชร์ไปเพื่อนๆหรือคนที่รู้จักของเพื่อนๆได้นะครับแล้วก็เพื่อนๆท่านไหนที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับผมนะครับก็สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้ที่แฟนเพจมือใหม่เข้าใจหุ้นสำหรับคลิปนี้นะครับก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ เพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆเข้าไปติดตามช่องเถียงนาน้อย Studio ด้วยนะครับ ช่องนี้เขา spoil เกี่ยวกับหนังเกี่ยวกับซีรีส์ต่างๆนะ ซึ่งความสำคัญของช่องนี้ก็คือเขา spoil เป็นสำเนียงภาษาอีสานด้วย ก็น่าติดตามนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆเข้าไปกดติดตามด้วยละกันนะครับ